เก็บเงินไว้ในธนาคาร มันก็โตแบบเฉื่อย ๆ คุณตาว่าแบบนั้นตอนจิบชากลางสวนที่บ้าน แต่ถ้าเก็บไว้ในที่ดิน มันงอกเงยได้ทั้งมูลค่า ทั้งความสุข ฟังแล้วก็คิดเลย ที่ดินมันไม่ใช่แค่ลงทุน แต่มันคือรากฐานของครอบครัว เก็บที่ดินไว้ให้รุ่นหลาน พูดจบใจอยากซื้อทันที เนื้อที่ดินเริ่มต้นที่ ร้อยสี่สิบ ตารางวา และ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา ผ่อนได้ไม่มีดอกเบี้ยเพียงตารางวาละ เจ็ดพัน บาท เงินสดมีข้อเสนอพิเศษที่ไม่อาจปฎิเสธได้ สนใจบรรยากาศแบบนี้โทรหาเอกเมืองช้างเลย ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด ห้า หรือ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า หก เก้า ห้า เก้า ห้า